วันนี้จะพามาดูเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็นเสาห้า ปี สองห้าสองหก นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ อ่า อันนี้มีสามเหรียญนะ ใครสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ แบ่งปันได้ค่ะ อ่า ใครที่กำลังจะเก็บนะ อ่า รีบเลยนะคะ สวยมาก อืม อันนี้เป็นบล็อกวัดนะคะ อ่า อันนี้ด้านหน้าด้านหลังนะ เห็นชัดไหมคะ ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ บี ยู เอ็น จี จุดจุดห้าห้า หรือโทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Junior Junior ด้วยนะคะ อ่า สนใจทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ อ่า สวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ